วสวัสดีค่ะ พร้อมแล้วค่ะเราสามคนพร้อมแล้วค่ะ ดวงก็พร้อมแล้ว แต่แขกรับเชิญต้องบอกว่าวันนี้พ่อหมอลักษณ์จะต้องชื่นใจ
ถูกต้อง
เพราะว่ามีตำแหน่งต้องบอกว่าเป็นนางสาวไทยเป็นผู้หญิงไทยที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ขอบอกว่าเป็น
ของปี 49 ใช่
ของปี 49 แล้วเป็นที่หมายปองของทั้งผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็ผู้ชาย
อ๋อ
อืม
เหรอ
ขนาดนั้นเลย
เอ๊ะใช่แขกคนเดียวกันนะเปล่า
คนเดียว
พี่กำลังพูดถึงผู้หญิงที่มีมงกุฎนะคะ
มงกุฎฮะ
มงกุฎแล้วก็สวยในปี 49 เอารูปมาดูถ้าเป็นคนเดียวกันทำไมต้องเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะหมายถึงว่าหมายปองผู้หญิงเหรอ
นี่ โอเคไหมครับขอบอกว่านี่คือนางสาวไทยคนที่จะมาสัมภาษณ์เพื่อเอาใจพ่อหมอลักษณ์โดยตรงเลย
อันนี้แขกรับเชิญของเราแขกรับเชิญของเรา
เห็นยังไง เห็นเป็นคนแบบอะไรแบบนั้นไปแล้วเหรอ
มาจะได้กระชุ่มกระชวยในการดูดวงหน่อย
พูดว่าบุญว่าบาปไปวูดดี้มารายการเราวันนั้นเราทำเป็น2 ตอนนะ
สองตอนฮะ
เราเตือนหลายเรื่องจำได้ไหมว่าคุณเตือนเรื่องอะไรมั่ง
เฉียดตาราง
เฉียดตารางก็นี่ก็เฉียดนะเฉียดไหม
เฉียดแล้ว
เฉียดมาแล้วแล้วอะไรอีก
อย่าทำอะไรเดี๋ยวจะเจ๊ง
แล้วเป็นไงคะ
หาเงิน
S2O เป็นไงคะ
ตามควายอยู่50 กว่าล้านฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ทักตรงนั้นก็เป๊ะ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 มาแล้วเราติดตามข่าวมาดูคนนี้บ้างดีกว่า วันนี้ขอบอกว่าพ่อหมอลักษณ์เห็นปุ๊บ คนคนนี้เขากลายเป็นคนคนนี้เรียบร้อยแล้วฮะ
วันนี้มาแบบหล่อ
เขาแกล้งหรือเปล่า
เดี๋ยวเรียกมาเคลียร์ดีกว่าว่าแกล้งหรือเปล่า
ฮะ ขอต้อนรับน้องเจี๊ยบลลนาก้องธรณินฮะ
เชิญค่ะ
หล่อมาก
มาเลยมาเลยนี่เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า
นี่ ดูเองดูสิลูก
อันนี้เป็นหนูหรือเปล่าหนูจำตัวเองได้ไหมคะ
นี่ใครคะเนี่ยพี่มดดำปะคะ
พี่อยากเป็นแต่พี่มี18แล้วน้องอย่ามาเอา19ที่ใส่ เจี๊ยบตอนที่เป็นภาพเนี้ย
ค่ะ
เป็นทอมยัง
ใช่ไม่ใช่
ทุกวันนี้เป็นอะไรทุกวันนี้เป็นอะไร
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะฝึกมีเมียแล้วล่ะน้อง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่น้องเจี๊ยบขา
ตอนนั้น18ค่ะ
18
18ใช
ตอนนี้ล่ะ
่
ปีนี้จะ28แล้วค่ะ
70 ปีผ่านไปลูกนี้
10 ปีใช่10 ปี
ถามจริงช่วงเวลาตอนนั้นน่ะ พ่อหมอรักเป็นไรฮะเห็นอึ้งไปเลย
กำลังงงอยู่
ดูภาพบี
นี่
ต้องถามเป็นตอนนี้เป็นขวัญใจ
แต่เราชอบลุคนี้แต่เราชอบลุคนี้มันดูธรรมะทแมง
เป็นขวัญใจของสาวๆไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีใจที่มีคนชื่นชมเราค่ะ
ผู้ชายยังชอบอยู่ไหม
ก็มี
ทุกวันนี้มีแฟนไหม เอาแบบความจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆ
หมายถึงว่า
เพราะว่าถ้าสมมติเธอโกหก
มีคนพิเศษไหม
ถ้าโกหกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดวงมันก็บอกมาเองแหละ
มีคนพิเศษคุยด้วยไหมจุ้งจิ้งงุ้งงิง
อู้ เอางี้พี่มดดำมีแฟนบอก
พี่ไม่มีพี่ใช้เงินมาการแสดงไปอย่างเดียวน้อง
อืมโอเค
มีไหมอย่านอกเรื่อง
เราก็มีคนคุยกันแต่ยังไม่เคยขอกันจริงจัง
มีไหม
แต่ไม่ถึงขนาดต้องมาพูดกันเป็นแฟนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราคุยกันแบบนี้เนี่ยมันดิ้นไปได้เอาแบบว่าเอาดวงมากลางแล้วดูไปด้วยเอาแบบไม่ต้องดิ้นเลยนะ
ไม่เคยรู้ว่ารายการดวงมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย นี่ถอนตัวตอนนี้ทันไหม
ทำให้ผมเป็นมารร้ายไปแล้วเนี่ยโดยที่ไม่ได้พูดสักคำเลย
อาจารย์แหมต่อไปเนี้ยเธอจะเป็นอาจารย์นี่เราจะเป็นพี่ลูกศิษย์อาจารย์กันแล้วนะ
ก็นี่ไงวูดดี้ก็โดนมาแล้วนี่เมื่อกี้เพิ่งพูดไปไง
ทำไมพี่วูดดี้ไม่เตือนกัน
พี่วูดดี้เขาเตือนแล้ว แต่ไม่เชื่อ
ไม่ใช่เตือนไม่ให้เจี๊ยบให้มา
เตือนไม่ให้จะมา
วูดดี้เตือนไม่ทันแล้วค่ะช่วงหน้าเราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย
เข้าใจชื่อแล้ว
ว่าดวงนี้เป็นอย่างไรช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ตอบมาก่อนไหมว่าตอนที่ใส่มงกุฎอยู่มีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ให้ดวงบอกไหมคะ
อยากจะดูว่าตัดสินใจมาเป็นหมอเนี่ย
จริงๆอยากไปมาเลยนี่เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า
นี่ ดูเองดูสิ
อันนี้เป็นหนูหรือเปล่าหนูจำตัวเองได้ไหมคะ
นี่ใครคะเนี่ยพี่มดดำปะคะ
พี่อยากเป็นแต่พี่มี18แล้วน้องอย่ามาเอา19ใส่ เจี๊ยบตอนที่เป็นภาพเนี้ย
ค่ะ
เป็นทอมยัง
ใช่ไม่ใช่
ทุกวันนี้เป็นอะไรทุกวันนี้เป็นอะไร
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะฝึกมีเมียแล้วล่ะน้อง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่น้องเจี๊ยบขา
ตอนนั้น18ค่ะ
18ใช
18ตอนนี้
่
ปีนี้จะ28แล้วค่ะ
70 ปีผ่านไปลูกนี้
10 ปีใช่10 ปี
ถามจริงช่วงเวลาตอนนั้นน่ะ
สวยในปี49เอารูปมาดูถ้าเป็นคนเดียวกันทำไมต้องเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะหมายถึงว่าหมายปองผู้หญิงเหรอ
นี่ โอเคไหมครับขอบอกว่านี่คือนางสาวไทยคนที่จะมาสัมภาษณ์เพื่อเอาใจพ่อหมอลักษณ์โดยตรงเลย
อันนี้แขกรับเชิญของเราแขกรับเชิญของเรา
เห็นยังไง เห็นเป็นคนแบบอะไรแบบนั้นไปแล้วเหรอ
มาจะได้กระชุ่มกระชวยในการดูดวงหน่อย
พูดว่าบุญว่าบาปไปวูดดี้มารายการเราวันนั้นเราทำเป็น2 ตอนนะ
สองตอนฮะ
เราเตือนหลายเรื่องจำได้ไหมว่าคุณเตือนเรื่องอะไรมั่ง
เฉียดตาราง
เฉียดตารางก็นี่ก็เฉียดนะเฉียดไหม
เฉียดแล้ว
เฉียดมาแล้วแล้วอะไรอีก
อย่าทำอะไรเดี๋ยวจะเจ๊ง
แล้วเป็นไงคะ
หาเงิน
S2O เป็นไงคะ
ตามควายอยู่50 กว่าล้านฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ทักตรงนั้นก็เป๊ะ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 มาแล้วเราติดตามข่าวมาดูคนนี้บ้างดีกว่า วันนี้ขอบอกว่าพ่อหมอลักษณ์เห็นปุ๊บ คนคนนี้เขากลายเป็นคนคนนี้เรียบร้อยแล้วฮะ
วันนี้มาแบบหล่อ
เขาแกล้งหรือเปล่า
เดี๋ยวเรียกมาเคลียร์ดีกว่าว่าแกล้งหรือเปล่า
ฮะ ขอต้อนรับน้องเจี๊ยบลลนากล้องธรณินฮะ
เชิญค่ะ
หล่อมาก
มาแล้ว
พ่อหมอลักษณ์เป็นไรฮะเห็นอึ้งไปเลย
กำลังงงอยู่
ดูภาพดี
นี่
ต้องถามเป็นตอนนี้เป็นขวัญใจ
แต่เราชอบลุคนี้แต่เราชอบลุคนี้มันดูทะมัดทะแมง
เป็นขวัญใจของสาวๆไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีใจที่มีคนชื่นชมเราค่ะ
ผู้ชายยังชอบอยู่ไหม
ก็มี
ทุกวันนี้มีแฟนไหม เอาแบบความจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆ
หมายถึงว่า
เพราะว่าถ้าสมมติเธอโกหก
มีคนพิเศษไหม
ถ้าโกหกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดวงมันก็บอกมาเองแหละ
มีคนพิเศษคุยด้วยไหมจุ้งจิ้งงุ้งงิง
เอางี้พี่มดดำมี
สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วค่ะเราสามคนพร้อมแล้วค่ะดวงก็พร้อมแล้วแต่แขกรับเชิญต้องบอกว่าวันนี้พ่อหมอลักษณ์จะต้องชื่นใจเพราะว่ามีตำแหน่งต้องบอกว่าเป็นนางสาวไทยเป็นผู้หญิงไทยที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้อง ขอบอกว่าเป็น
ของปี 49 ใช่
ของปี 49แล้วเป็นที่หมายปองของทั้งผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็ผู้ชาย
อ๋อ
อืม
เหรอ
ขนาดนั้นเลย
เอ๊ะใช่แขกคนเดียวกันนะเปล่า
คนเดียว
พี่กำลังพูดถึงผู้หญิงที่มีมงกุฎนะคะ
มงกุฎฮะ
มงกุฎแล้วก็ส